สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะฮะที่ 15 นะครับ เดือนตุลานะฮะ อีก 6 วันนะครับ สัปดาห์หน้าเราก็เข้าสู่เดือน 11 แล้วนะโอ้โหไวมากนะครับ เดือน 10 กำลังจะลาจากอีกแล้วนะ ไวจริงนะฮะ เพื่อนครับในช่วงวันนี้มีฤกษ์งามยามดีนะครับโอ้โหไม่ได้ยินคำว่าฤกษ์งามยามดีมานานละ ส่วนใหญ่มันจะไปเท อยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะ ฉะนั้นมันจะมีดวงฤกษ์ดีๆ <coughs> รายวันเลยนะครับ <coughs> เรื่องดีรายวันนะฮะ โอเคนะฮะมาเรื่องแรกฮะเรื่องของการ ทำสวยทำหล่อนะฮะเพื่อนๆเผื่อว่า มีความตั้งใจนะครับอยากจะ ตัดผม หรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้านะฮะเปลี่ยนเสื้อผ้านี่คือสมมติซื้อเสื้อผ้าใหม่นะครับจะซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องแต่งกายของสวยงาม ของซื้อของที่มีราคาค่างวดที่สูงๆแล้วบางที ถ้าเลือกดีๆนะครับมันอาจจะได้ของที่ดีราคาที่โอเคนะฮะแล้วก็ไม่ต้องมา เคลมหรือมาต้องไปใช้ประกันนะเพื่อนๆเคยเจอไหมซื้อของแป๊บเดียวแล้วก็ ต้องใช้ประกันนะฮะหรือต้องส่งคืนอะไรแบบนี้ครับเรื่องดีๆบางทีมันก็สะดวกขึ้นนะหรืออย่างน้อยมันก็เป็นวันที่ มักจะเลือกหรือได้อะไรที่ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับฉะนั้นวันนี้ จะซื้อของสำคัญของมีค่าก็ได้ หรือจะ ซื้อเรียกว่าตัดแต่งทรงผมนะฮะเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามซึ่งอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความสวยงามใช้วันนี้ดีเป็นพิเศษนะครับโอเคเนาะ แล้วก็นะฮะ เรียกว่า ทำศัลยกรรมนะฮะ <laughs> มีเรื่องทำศัลยกรรมนะฮะ สมัยก่อนไม่มีนะแต่ยุคปัจจุบันมีนะ ทำศัลยกรรมนะครับเพราะว่า ยุคปัจจุบันคนสังเกตไหมฮะว่า ไป ทำอะไรเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเยอะขึ้นมากเลยนะ ทำอะไรเกี่ยวข้องกับใบหน้าร่างกายบางคนก็ไปซ่อมก็มีนะฮะคือทำเสร็จแล้วเราก็ เหมือนกับต้องซ่อมเนาะบางทีมันบางอย่างมันไม่ลงตัวนะฮะ ก็ใช้เรื่องนี้ได้นะฮะแต่อันนี้ผมเชื่อว่า มันต้องบอก หรือแจ้งล่วงหน้าอยู่นะครับฉะนั้นเราก็จะมีดวง แต่ละเดือนนะฮะฤกษ์แต่ละเดือนนะครับล่วงหน้านะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองไปตามดูนะ ฤกษ์เดือนพฤศจิกานะฮะ ก็อาจจะมาแล้วก็ได้นะไม่แน่ใจลงหรือยัง โอเคนะฮะแล้วก็ อีกฤกษ์หนึ่งนะครับ คือฤกษ์เกี่ยวข้องกับเรื่องการอธิษฐานจิตไหว้พระสวดมนต์ขอพรขอความเมตตาขอความช่วยเหลือ คุยกับผู้ใหญ่หัวหน้านะครับหรือ บางทีไหว้พระสวดมนต์ขอพรนะฮะทำบุญครั้งใหญ่ก็ได้นะครับหรือว่าจะช่วยเหลือใครเป็นพิเศษนะฮะก็สามารถใช้วันนี้ได้นะฮะรวมถึงขอความช่วยเหลือขอความเมตตา จากใครที่เราต้องการที่จะคุยหรือสนทนาด้วยนะครับก็มีเกณฑ์สำเร็จนะเผื่อเพื่อนๆจะใช้ ในเรื่องเหล่านี้นะครับเรื่องของความเมตตาเป็นเรื่องเมตตาผู้ใหญ่เมตตานะฮะ ขอให้ทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามจะสำเร็จโดยง่ายนะครับ ขอยืมตังค์ ทำเรื่องกู้ยืมนะฮะก็ได้นะฮะหรือขอสินเชื่อนะฮะก็ได้นะฮะก็นี่ครับเรื่องราวต่างๆเรื่องของ2ฤกษ์นะครับเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงาม ทำศัลยกรรมเข้าร้านสปานะฮะตัดแต่งสีผมทำอะไรใหม่เกี่ยวข้องกับร่างกายนะครับก็ดีนะ เหมือนผมก็ใช้นะผมก็ใช้ในเรื่องของเกี่ยวกับร่างกายนะฮะ คือแบบทำสีผมใหม่อะไรเงี้ยก็เลือกหรือตัดผมนะฮะก็เลือกนะฮะ มันก็มีสัญญาณบวกนะครับในรางวัลเหมือนกันในการใช้ฤกษ์หรือมีเรื่องดีๆอะไรที่เข้ามา หลังจากการใช้นะฮะ โอเคนะครับมาดูต่อมาเรื่องของเลขและสีมงคล มีดังนี้ครับนี่ความเป็นมงคล มีดังนี้เรียกว่าเลขแรกที่ใช้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือเลข1นะฮะ เลขต่อมาครับคือเลข3นะฮะ เลขต่อมาฮะคือเลข2นะครับ1 2 3นะฮะแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลข8นะฮะ แล้วก็เลขที่ไม่ค่อยใช้กันนะฮะคือเลข4นะฮะ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีชมพูนะฮะสีต่อมาคือสีแดงนะครับ สีต่อมาคือสีเหลืองนะครับ สีสุดท้ายคือสีดำ นะฮะดำเนาะ แล้วก็ เรื่องของซ้ายขวาพยากรณ์นะครับ วันนี้เลือกซ้ายนะฮะถ้าต้องเลือกซ้ายขวาให้เลือกซ้ายนะฮะ และถ้าต้องเลือกบนล่างให้เลือกด้านบนนะครับ ซ้ายแล้วก็ด้านบนนะฮะ รวมถึงนะครับในช่วงนี้ เพื่อนๆครับ ในเรื่อง ของ ฤกษ์ยามนะครับในระยะนี้ผมก็แนะนำว่าเตรียมความพร้อมก่อนนะฮะ มีหลายท่านที่เขียนมาบอกว่า สมมุติรู้ว่าพรุ่งนี้ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าเตรียมเอกสารอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ พลาดตรงไหนนะฮะ ไม่ได้ตรวจทานนะครับคือไม่ได้เตรียมความพร้อม 100% อยู่ๆ พอไปถึงปุ๊บหรือหน้างานพอตรวจเช็คนะครับไม่ทัน ต้องไปขอเอกสารจากกรมอะไรสักอย่างนึงนะฮะ กลายเป็นไม่ได้ใช้ฤกษ์นะฮะใช้ไม่ได้ต้องไปอีกทีก็สัปดาห์หน้าอะไรเงี้ย ก็เนี่ยครับเรียกว่า เตรียมการล่วงหน้านะจะทำอะไรในวันพรุ่งนี้นะครับก็เตรียมเหมือนกับอย่างที่บอกเขาจะไปตัดผมนะฮะยุคปัจจุบันเขาก็ มีจองคิวนะครับหรือว่าถ้าบางที่ไม่มีจองคิว walk in ก็ว่าไปนะฮะบางคนก็ไม่ซีเรียสว่าจะต้องร้านไหน ร้านนี้เต็มก็อีกร้านอื่นนะฮะก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเตรียมไว้พร้อมนะเตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้านะครับ โอเคนะครับ โหเพิ่งได้ยินเสียงฝนตกอย่างหนักเลยนะ กำลังตกอย่างหนักเลยนะครับ ฟ้าฝนมันก็ยังมาอยู่ในบางพื้นที่นะก็ต้องระวังกันนะครับ แต่มันก็ยังร้อนเนาะบางทีตกแล้วตกเยอะนะบางทีตกปุ๊บก็ยังร้อนเพื่อนเป็นไหม ตกอย่างหนักเลย สะพังหูร้อนเผาเลยนะฮะกว่าจะเย็นอีกทีหรือว่ากว่าอากาศจะเย็นในห้อง หรือในพื้นที่นั้นก็เป็นแบบ 2-3 ทุ่มนะฮะบางทีก็แบบในขนาดนั้นเลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็ ใน ช่วงนี้นะครับมุมดาวต่างๆเนี่ยมันยังส่งผลผมก็ยังห่วงหลายเรื่องอยู่นะ มันจะมีดวงเรื่องอุบัติเหตุนะครับต้องระวังนะฮะอุบัติเหตุแล้วก็ที่2คือคนหลอกลวงนะครับมิจฉาชีพจะมานะฮะ fake news จะมานะครับ ดาวพุธเมื่อสัมพันธ์กับตำแหน่งมรณะนะฮะ มันเป็นแบบด้านลบมากกว่านะครับคือมันจะเป็นเรื่องของหลุดหลงลืมอย่างที่บอกไปเมื่อวานนะฮะแล้วก็ เรื่องของพวกมิจฉาชีพเข้ามานะฮะเอกสารหลอกลวงนะครับนี่พวกนี้เข้ามานะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อใจใครนะฮะ ใครเอาอะไรมาขายเนี่ยต้องดูดีๆนะบางที อาจจะเจอพวกของเก๊ของเทียมอะไรนะฮะคือเมื่อสัปดาห์นู้นนะฮะใครที่ ดูรายการโหนกระแสนะฮะจะมีเรื่องการนำพระเครื่องนะครับรุ่นปี 2508 นะฮะนะ ก็นี่นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ผมก็เลยไปดูเลยนะฮะคือเราดูคร่าวๆแล้ว ก็เลยไปดูฤกษ์ที่จัดสร้างนะ ว่ามีอะไรทำไมอยู่ก็แบบมาแรงนะครับอีก60 ปีผ่านมา ชื่อเสียงนะครับระบือนามนะก็คือสร้างปี 2508 นะครับ ปี 2568 60 ปีผ่านมาโอดาวอะไรที่มันสัมพันธ์ในปีนั้นหรือในวันนั้นนะครับกับปีนี้โอมจริงๆนะ มันเป็นกลุ่มดาวเป็นหลายชุดเลยนะฮะมันเหมือนกับเรียกว่า ดัง ยิ่งอายุมากยิ่งดังนะฮะเพื่อนๆเคยเห็นรู้จักแวนโก้ไหมน่าจะรู้จักฮะแวนโก้ฟานโก้นะฮะ เขาเป็นศิลปินวาดรูปนะฮะ เขาเสียไปนานแล้วแล้วลูกเขาเพิ่งดังนะฮะในระหว่างที่เขามีชีวิตอยู่นะฮะวาดรูปเยอะมากนะครับ แล้วเขาไม่ดังนะฮะจนเขาไม่รู้ว่าเขามีชีวิตหรือมีชื่อเสียงหรือเปล่านะฮะ คือง่ายๆคือเขา อยู่จนสิ้น โดยที่ความคิดในหัวไม่คิดว่าตัวเอง จะดังขนาดนี้นะฮะแล้วก็สิ้นไปนะฮะแต่จากนั้นรูปค่อยๆดังจนปัจจุบันกลายเป็นศิลปินเอกของโลกนะฮะ เนี่ยครับ จะมีดวงชะตาคล้ายๆกันอย่างนึงคือ ยิ่งนานวัน มูลค่าจะสูงขึ้นไวนะครับอาจจะมีบางปีที่แบบโป๊ะแตกก็คืออย่างนี้นะฮะปี2568คือผ่านไป60ปีดาวมันสัมพันธ์กันในมุม เรียกว่าให้โชคลาภแบบเต็มที่ที่สุดนะฮะนี่ ก็เลยกลายเป็นน่าสนใจนะสนใจเลยไหมฮะ เดี๋ยวเรามี พระรุ่นไหนนะที่แบบอนาคตจะดังนะเนี่ย <laughs> สะสมไว้นะฮะ แต่ผมก็ไม่ได้แบบสะสมแบบนี้นะก็เลย เวลาดูข่าวต่างๆแล้วก็จะเอาดวงมาเทียบนะครับ ก็เรียกเป็นนิสัยอย่างหนึ่ง มีเหตุแล้วก็ตามมาเอาดวงมาเทียบนะฮะปีนั้นดังปีนี้ ปี2508ในวันที่สร้างมีอะไรหรือเปล่าอ๋อดาวมันทำมุมให้ยิ่งนานยิ่งดังนี่เอง มันดีแบบนี้นะครับแต่ตั้ง60ปีเนี่ย ก็ดังแบบกระฉูดเลยนะฮะเนี่ยฮะก็เล่าให้ฟังนะครับ ของบางอย่างของสะสมบางอย่างนะฮะมันมีราคามีมูลค่ามีราคาณวันหนึ่งนะครับแต่มันจะมีชิ้นไหนหรือแบบไหนที่ มันจะบูมแบบแรงมากๆมันก็ต้องดู ฤกษ์หรือวันเดือนปีเกิดนะฮะดูดวงชะตาของสิ่งนั้นนะฮะ โอเคนะครับเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าโอเคมันมีการดูเรื่องเรานะครับในเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้ เหมือนคนนะฮะดวงแบบนี้ดวงดังแน่ๆนะครับเกิดมาฤกษ์แบบนี้นะฮะดวงชะตานี้โอเคโตขึ้นอีก 18-19 ปีนะฮะเป็นวัยรุ่นนักแสดงนักร้องหรือเป็นศิลปินดังอะไรอย่างเงี้ยคือมันพอจะมอง ได้นะฮะนี่แหละเขาถึง มีการใช้ฤกษ์ในการเกิดกันไง แต่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องดีๆนะฮะมีข้อดีข้อเสียเดี๋ยวหลังจะเล่าให้ฟังว่า ข้อดีข้อเสียในการ วางฤกษ์เกิดมีอะไรบ้างนะฮะโอเคนะครับเผื่อจะไว้เป็น ข้อมูลนะฮะสำหรับใครที่จะกำลังจะมีบุตรแล้ว ดูฤกษ์ลูกดีไหมบางคนก็บางเสียงก็บอกไม่ควรดูอะไรเองเลยนะฮะก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ข้อดีข้อเสียยังไงเนาะเอาเป็นข้อมูลนะไม่ต้องมาตัดสินนะฮะโอเคครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่มาเจอกัน ขอบคุณที่เราได้ รู้จักกันนะฮะโอเคครับดูดวงนะฮะแล้วก็ขอบคุณอย่าลืมขอบคุณ สมาชิก member นะครับขอบคุณที่ support ช่องนะฮะ ดูดวง12ราศีครับ ทำได้เสร็จเลย
ไปอเวนิว
โอเค ชาวราศีตุลฮะพิจิกธนูครับเรื่องที่เสือตุลนะฮะ ภารกิจงานเด่นเคลียร์แก้เรื่องสำคัญสำคัญได้ อะไรที่ต้องทำต้องคิดต้องคุยต้องลุยต้องแก้ สามารถทำและทำได้ดีฮะ วันนี้ดาวพระจันทร์โคจรไปอยู่ตำแหน่งเงินทอง โคจรไปอยู่ในตำแหน่งแห่งการพูดคุย ในเรื่องสำคัญสำคัญและมีความคืบหน้า การเจรจาการจัดการเรื่องยากๆจะง่าย อย่างน้อยวันนี้นะฮะมันเด่นในการ ทำเรื่องสำคัญหรือผลงานต่างๆถือว่าทำและทำได้ดี เพื่อนๆครับระยะนี้ ชาวราศีตุลเนี่ยสิ่งที่ต้องเตือนอย่างนะฮะ ระวังคนหลอกลวงหรือพวกมิจฉาชีพนะ บางทีมันคนใกล้ตัวก็มีนะฮะ อาจจะให้ข้อมูลผิดอะไรนะฮะฉะนั้นวันนี้ระวังการสื่อสารนิดนึงนะครับฉะนั้นภาพรวมโดยรวมเนี่ยเรื่องต่างๆหรือภารกิจต่างๆวันนี้ทำได้ผลงานดี เพียงแต่ระวังเรื่องคน พูดอย่างทำอย่าง หรือคุยกันแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะฮะ ฉะนั้นคุยให้เคลียร์ให้ชัดเจนแล้วกันเนาะ แล้วก็ต่อมารายจ่ายมันมีรายจ่ายด่วนฉุกเฉินนะฮะ รายจ่ายด่วนฉุกเฉินรายจ่ายฉับพลัน รายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามา ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายเป็นพิเศษ อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อผมเชื่อว่าเพื่อนๆพอรู้นะ อะไรที่ควรใช้ไม่ควรใช้วันนี้ก็รัดกุมนิดนึง save นิดนึงบางทีมีความอยากกันนะฮะ อะไรที่เบรกได้เบรกก่อนเนาะ ใครค้าขายครับวันนี้มีโอกาสทำกำไรพิเศษนะฮะผมเน้นๆครับเพื่อนๆครับ ถ้ามีแนวทางที่จะ ซื้อหรือช็อปหรือใช้หรือขายช่วงนี้โฟกัสในสิ่งนี้ได้นะฮะ คือมันมีเรื่องหรือถ้าค้าขายนะ มีโอกาสทำกำไรพิเศษได้นะฮะ มุมดาวข้อหนึ่งเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดูดีฮะ โสดที่คุยกับใครคนรู้สึกดีนะชอบคุยแล้วมันแบบสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้เลยนะฮะ ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักในช่วงนี้ดวงเด่นนะครับ ความรักถือว่าเด่น พึ่งพาไหว้วานหรือแม้แต่ระยะนี้ เรียกว่าดวงแฟนเสริมดวงเรานะฮะพอจะให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญได้นะฮะ ไม่ว่าโสดและไม่โสดช่วงนี้คนที่ เราผูกพันหรือคนของเรานะฮะ พอจะคุยพอจะ วานให้ช่วยเรื่องต่างๆได้หรือแล้วแต่เราจะสามารถไปช่วยเหลือเขาได้ด้วยนะครับสุขภาพร่างกายระยะนี้ ระวังภูมิแพ้ ร้อนในเจ็บคอนะฮะระวังเป็นหวัด ท่านเดียวไปซอครับ กรดไหลย้อนครับแล้วก็มีการ จุกเสียดท้องลมกดแก๊สเยอะนะครับ save ร่างกายนิดนึงนะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมครับมีเรื่องให้ชื่นใจ มีเรื่องให้สบายใจนะฮะหรือว่าทำอะไรก็ตามช่วงนี้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงทำให้ สุขใจนะครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าแต่งหน้าแนว สะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับ ต่อมาครับชาวราศีพิจิก งานเด่นครับ เคลียร์แก้ปัญหาสำคัญสำคัญได้ อะไรที่เรากังวล อะไรที่เราไม่สบายใจอะไรที่เราแบบทุกข์ร้อนนะฮะ มันมีตัวช่วย มีวิธีแก้มีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี มุมดาวการทำงานในเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จมุมดาวในเรื่องของการเดินทางเด่น ช่วงนี้ระวังเรื่องของ การสนทนาการสื่อสารเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็จะใช้ร่างกายเยอะช่วงนี้พยายามดูแลร่างกายพักผ่อนนอนให้เต็มที่นะ บางทีวันรุ่งขึ้นอาจจะใช้ร่างกายเยอะ วันนี้ก็ต้อง save ร่างกายง่ายๆคือแต่ละวันช่วงนี้จะใช้ ร่างกายและสมองเยอะเป็นพิเศษ ก็ save ร่างกาย save แรงนิดหนึ่ง ข้อดีของกิจกรรมคือผลงานต่างๆถือว่าน่าพอใจ มีดวงเซอร์ไพรส์นะครับ บางอย่าง มีเรื่องแบบต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าต้องแก้ปัญหาบางเรื่องแบบไม่คาดคิดคาดฝันก็มีนะฮะ ฉะนั้นถ้าดูโดยรวมนะครับ เรื่องของงานการแก้ปัญหาหรือเงินทองต่างๆ ถือว่าน่าพอใจนะครับเงินงาน แล้วก็ เรื่องของว่าไปนะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆมันมาเรื่องของการเดินทางการซื้อของถูกใจ หรือการช็อปพิเศษนะฮะมีรายจ่ายพิเศษเกิดขึ้น ดูโดยรวมแล้ว พอจะหมุนช็อปใช้ได้นะครับ ช่วงนี้เรื่องของเงินโอเคนะฮะเรื่องของงานโอเคนะครับเรื่องของ เรียกว่าการซื้อของได้ของที่ดีราคาที่พึงพอใจก็โอเคนะครับช่วงนี้ ดาวมันเด่นหลายเรื่อง แล้วก็ต่อมา แต่ว่าต้องบอกนะฮะใครค้าขายครับวันนี้ มันจะมีแบบเซอร์ไพรส์นะครับมี ลูกค้าแปลกๆเข้ามาหรือว่าอาจจะเจอเรื่องการหมุนเงินกันหรือต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะฮะบางทีลูกน้องเราก็อาจจะทำงานหลุดตกหล่นนะฮะฉะนั้นต้องคอยดูแลคนของเราหรือการค้าขายหรือเรื่องตัวเลขเรื่องการส่งของ เรื่องการ คุยเรื่องการทอนตังอะไรฮะต้องระวังเรื่องตัวเลขนะครับ ข้อสำคัญครับในระยะนี้ คือเรื่องของความรักเด่น โอ้ความรักดีนะฮะพูดคุยคนรู้สึกดีกับเรานะฮะมีโอกาสผูกพัน มีโอกาสที่ความรักเด่นในนี้เนี่ยเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสอยากจะ ถ้าชอบใครก็จีบนะฮะหรือรู้สึกดีกับใครช่วงนี้คุยลุยเต็มที่นะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้เด่น มีดวงพึ่งพาได้หรืออย่างน้อย พอจะถ้าอยู่คนละที่นะฮะก็จะ คุยไหว้วานให้ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา โอเคสำเร็จนะครับ จังหวะดาวมันดีในมุมต่างๆที่เกี่ยวกับความรักความผูกพันสุขภาพร่างกายระยะนี้ให้ระวัง จุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะอาหารการกินทำให้ป่วยฉะนั้น safe เรื่องอาหารการกินดีๆนะฮะ ทานอะไรที่ย่อยง่ายๆนะและอย่าทานดึกเกินนะฮะเดี๋ยวป่วย ส่วนคนที่มีผมเรียกว่า วัยสวนะฮะโรคประจำตัวต้องระวังนะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้ดีครับแหมชื่นใจนะฮะ ถ้ามีเรื่องอะไรก็ยังพึ่งพาใส่ได้หรืออย่างน้อย สอนสั่งแล้วเขาเข้าใจนะฮะมันก็ดีในมุมนี้นะครับ และประการต่อมาครับ มันมีผมเรียกว่าทำอะไรระยะนี้ฮะให้ระมัดระวังเรื่องของ คนขัดแข้งขัดขาขัดคอหรือว่าการนัดหมายการคุยแล้วมีการคลาดเคลื่อนฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะฮะ ต่อมาครับ แต่ดีอย่างนะฮะเสน่ห์ช่วงนี้เสื้อผ้าเน้นแบบสบายๆ เน้นแบบแล้วแต่งหน้าเดี๋ยวดูสบายๆดูแบบธรรมชาตินะฮะโอเคนะครับ ผมเติมอย่างฮะช่วงนี้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงมีอะไร อยากให้หันมาสังเกตดีๆเผื่อจะสอนสั่งอะไรบางอย่างเพิ่มเติมได้ต่อมาครับคนราศี ธนูครับ ภารกิจงานเด่น เคลียร์แก้เรื่องสำคัญสำคัญได้ อะไรที่ไม่สบายใจ อะไรต้องคิดเคลียร์หรือว่าต้องลุยนะฮะโอเคทำได้ดีครับ ผลงานดีแก้ปัญหาเด่น เดินทางดีมีงานจุกจิกหลายอย่าง วันนี้วางแผนดีๆอะไรควรทำก่อนหลัง เราจะได้แบบไม่ต้องมั่วนะฮะ แล้วช่วงนี้ว่าไปนะฮะ มันมีดวงเกี่ยวกับการ เจรจาติดต่อต่อรองมีดวงเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกในมุมต่างๆถือว่าสำเร็จ แสดงว่า ภารกิจต่างๆวันนี้ค่อนข้างแน่น แต่เราจะจัดสรรเวลาดีๆนะฮะแล้วก็โปรแกรมค่อนข้างแน่นวางแผนดีๆนะอะไรควรทำก่อนหลัง เราจะได้ไม่เครียดนะฮะ บางโปรแกรมถ้ามันแน่นเกินก็ตัดออกได้ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังค่อยทำค่อยซื้อค่อยมาค่อยหาใหม่ โอเคนะครับวันนี้วางโปรแกรมหลวมๆนิดนึง มันจะได้เหมือนกับ สบายๆชิวๆใครที่ไปพักผ่อนก็ วางโปรแกรมหลวมๆให้พักผ่อนจริงๆนะโอเคต่อมาฮะ เรื่องการเดินทางสำเร็จนะฮะใครค้าขายหรือว่าการหมุนเงิน มีข่าวดีเรื่องของเงินทองมีการได้ซื้อของถูกใจ หรือซื้อของต่างๆถือว่าคุ้มค่าต่อ รายรับที่เรา รายรับที่เราหมุนไปนะฮะ เพื่อนๆครับระยะนี้นะ มันมีดวง ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของคนขอความช่วยเหลืออยู่ที่ว่าเราจะช่วยไม่ช่วยนะ แล้วก็ความรักเด่นนะฮะ คนที่โสดช่วงนี้ดูดีครับ โสดคุยกับใครคนรู้สึกดีชอบคุยแล้วมันผูกพัน คุยแล้วมันสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะฉะนั้นคนที่โสดช่วงนี้ ก็โอเคเลยนะฮะ ต้องการคุยชอบใครจีบได้เลยนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้ว ดาวความรักช่วงนี้ดวงก็เสริมกันนะครับ มีดวงพึ่งพาอาศัยได้ไว้วานให้ช่วยหรือดูแลแก้ปัญหา หรือมีอะไรไม่สบายใจพอพึ่งพาเรื่องต่างๆนานาได้นะครับ ความรักเด่นนะฮะ แต่ช่วงนี้อาจจะต่างคนต่างยุ่งๆในภารกิจกันบ้างนะฮะถึงวันหยุดบางที อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างก็มีนะหรืออาจจะเจอแป๊บเดียวแล้วแต่แต่ว่า ช่วงนี้อย่าคิดมาก บางทีแบบไม่เจอก็คิดมากเลยฮะอย่าไปคิดมากนะฮะ สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังร่างกาย อ่อนล้าอ่อนเพลีย พักผ่อนนอนชาร์จแบตให้เต็มที่ ใครที่มีความกังวลหรือทุกสิ่งใดก็ตาม ต้องการคนช่วยเหลือจะมีคนช่วยนะครับในท้ายที่สุดทุกเรื่องเลย โอเคนะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ทำให้เราชื่นใจ มีเรื่องดีๆให้ชื่นใจนะครับถ้าป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะหายไว save ร่างกายนิดนึงฮะในช่วงนี้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ ข้อสำคัญอีกประการหนึ่ง ในระยะนี้ คือช่วงนี้ เรียกว่า พูดคุยเด่นการคุยทำอะไรด้วยวาจาด้วยตัวเองจะสำเร็จนะครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใส ใบหน้าเน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอม วันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ตารางนะตารางงานเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนะครับผมบอกว่าช่วงนี้ยืดหยุ่นนะ ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ มาก็ได้ไม่มาก็ได้ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ยืดหยุ่น มันก็จะได้ไม่เครียดนะครับโอเคครับเพราะมันจะมีความผันผวนเล็กๆในเรื่องของการตัดสินใจ เราอย่าไปฟิกอะไรตายตัวเราจะได้ไม่เครียดนะครับ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามครับ โชคดีมีความสุขมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะฮะเดินทางปลอดภัยครับเป็นกำลังใจเลยครับสวัสดีครับ